จากหลักเศรษฐกิจพอเพียงนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ชุมชนเขาคอกจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เช่นเดียวกันที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ทุกเรื่อง รวมถึงเรื่อง พลังงาน
เพราะที่ผ่านมาชุมชนเขาคอกแห่งนี้ ประสบความสำเร็จมาแล้ว จากการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมอนุรักษ์ผืนป่า การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การผลิตของใช้ในครัวเรือน อย่างน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า สบู่เหลว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยลดการพึ่งพาจากภายนอก และลดค่าใช้จ่ายภายในชุมชนอีกด้วย
จากนั้นก็มีกิจกรรมเรื่อง พลังงานนะครับ เรื่องพลังงานนี้เราก็ส่งเสริมให้การ เพราะว่ายังไงมันเป็นวิถีของคนที่นี่นะยังไงมันก็ต้องใช้ถ่านนะครับ จะให้หันไปใช้แก๊สนี่มันเป็นไปยากนะครับ ก็เลยทำยังไงจะให้ป่าไม้มัน ไม่หมดเร็วอะนะครับจะให้มันยั่งยืนก็เลย เขียนไปโครงการ เผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีครับ ตอนนี้ก็มีการอบรมแล้วก็มีการขยายผลในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งแต่เดิมการเผาถ่านของชุมชน จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกกันว่า เตาแกลบหรือเตาผี โอ้ยฟังแล้วน่ากลัวจังนะครับ แต่ถ่านที่ได้ออกมานั้นนะครับ คุณภาพแตกต่างกัน สุกบ้าง ไม่สุกบ้าง บางทีออกมาเป็นขี้เถ้าก็มีนะครับ แต่หลังจากชุมชนเขาคอกได้เข้าร่วมอบรมการเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตร และความรู้เรื่องพลังงานอื่นๆ ภายใต้โครงการรักป่า สร้างคน 84 ตำบล วิถีพอเพียงกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้ว สิ่งที่ได้แตกต่างกันเลยครับ
ถ่านนี่มันจะมีประสิทธิภาพต่างกันก็คือความแข็งแกร่งของถ่านต่างกันนะครับความกล้าต่างกัน ความกล้าของมันแต่เฮาจับผลมามันจะดังติ้งติ้งติ้งแต่ก่อนเตาผีเฮ็ดบ่ได้ครับ มันไหม้หมด ทีนี้ถ้ามาใส่เตา200ลิตรเนี่ย ไหม้น้อยๆเท่านี้หัวแม่มือเท่านี้เฮาเฮ็ดได้ แล้วก็เฮ็ดได้รวดเร็วก็คือหมายความว่าเฮาจุดช่วงเช้า นะครับ ไปดับเอาช่วงเย็น เช้าขึ้นมาเรามาเปิดเตาเอาถ่านออกเราก็สามารถได้นำถ่านเอาไปใช้ได้แล้ว
นอกจากจะได้ใช้ถ่านมีคุณภาพเองแล้วนะครับ คุณลุงจันดียังคอยเป็นวิทยากรอบรมเรื่องการเผาถ่านุ
วิธีการ ที่เราสิบรรจ
ให้กับเพื่อนบ้านที่สนใจ
ไม้นะครับบรรจุไม้เข้าเตานี่
เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ภายในชุมชน
เราจะต้องใส่ไม้ น้อยก่อนนะครับ ไม้น้อยก่อนข้างล่าง
และในอนาคต ชุมชนเขาคอกแห่งนี้
นะครับเอาไม้น้อยก่อน การที่เราใส่ไม้ใหญ่ข้างเทิงใส่ไม้น้อยอยู่ข้างล่างนี่ก็คือ
ก็จะมีการอบรม การปั้นเตาซุปเปอร์อังโลที่ใช้กับถ่านตัวนี้อีกด้วย
เพื่อบ่ให้ไม้น้อยมันไหม้ก่อนเป็นเตาก่อน ก็คือมันสิไหม้ไม้ใหญ่ก่อนแล้วก็ลงข้างล่าง
เพื่อให้ชุมชนได้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพยังไงล่ะครับ
นะครับมาหาไม้น้อยไม้น้อยไม้น้อยตาม นั่น การไหม้มันก็สิพร้อมกันมันสิเป็นถ่านพร้อมกันทีเดียวนะครับโดยที่หากว่าเราใส่ไม้น้อยไปก่อนทั้งเทิงเนี่ยเพราะไฟมันขึ้นเทิงก่อนมันบ่จะค่อยลงล่างนะครับ เฮาเอาความคิด ของชุมชนในหมู่บ้านในตำบลของเฮานี่มารวมกันคิด ร่วมกันค้นหาปัญหาแล้วก็ร่วมกันค้นหาวิธีการที่สิเฮ็ดให้ชุมชนของเฮานั้น ลดค่าใช้จ่ายก็พอดีมีโครงการนี้เข้ามาแล้วก็ปตท.เนี่ยเพิ่นมาสนับสนุน ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมก็ขอขอบคุณ อย่างใจจริงครับ
การส่งเสริมให้ชุมชนได้ร่วมเรียนรู้ในเรื่องพลังงาน และจัดทำแผนพัฒนาตำบล วิถีพอเพียงของตนเองนั้น ก็เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และก็เป็นชุมชนต้นแบบต่อไปด้วย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด